จะบอกว่าเพิ่งคุยกับพี่ณวัฒน์ไป อาการพี่ณวัฒน์นะคะข้างต้นเลยหนูขออัปเดตก่อนว่า ตอนนี้ อาการนะคะ ว่าหนูไลฟ์อยู่พี่ก็ทักถามมาพร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ณวัฒน์เนี่ยอาการ ก็คือง่ายๆเพิ่งย้ายจากชั้นที่อยู่ก่อนหน้านี้ไปชั้นที่23ตอนนี้ให้ออกซิเจนค่ะทุกคนเป็นออกซิเจนแบบแรงดันสูงซึ่ง เอาง่ายๆคือตามจริงแล้วหนูก็ไม่ได้อยากคุยกับพี่วัดเพราะว่าอยากให้พี่ณวัฒน์เนี่ยได้พักผ่อนนะคะได้พักอย่างเต็มที่ นะคะพี่ณวัฒน์หายแน่นอนค่ะ พี่ณวัฒน์หายแน่ พี่ณวัฒน์หายแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนโคตรจะสู้เลย ผู้ชายคนนี้สู้มากหนูบอกเลยตอนนี้ก็น่าจะดูอยู่ซึ่ง ถามว่าเชื้อมันลงปอดหรือยังเหมือนที่เมื่อวานนะคะพี่ณวัฒน์ได้โพสต์ไปนะคะก็ได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แกก็สู้ตอนนี้แต่ก็ยังตอนนี้รักษาโดยการเขาเรียกว่าให้พลาสมาอยู่นะคะตอนนี้คือให้พลาสมาอยู่แม่เอมสวัสดีค่ะ เขามาดูนะคะ ก็ อย่างข้างต้นนะคะหนูก็ได้ทำการตักเตือนรับบทเป็นผู้ปกครองบอกแกว่า วางโทรศัพท์บัตรเดี๋ยวนี้แล้วก็ปิดตาแล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นต้องถึงเวลาพักผ่อนบ้างเพราะตอนนี้ก็คือใน ความคิดของพี่ณวัฒน์คือต้องการจะช่วยองค์กรอย่างเดียวต้องการจะช่วยคนนั่นต้องการจะช่วยคนนี่หนูก็เลยบอกว่าต้องพักแล้วว่าค่ะมันถึงเวลาที่พี่จะต้องพักอย่างเต็มที่พี่ไม่ต้องดูอะไรแล้วพี่ไม่ต้องสนใจตอนนี้พี่ต้องดูแลตัวเอง นะคะหนูบอกว่าพี่ณวัฒน์ต้องดูแลตัวเองมีทั้งแบบว่า ย้ายนะคะไปอยู่ที่ชั้นถ้าหนูจำไม่ผิดก็ชั้นประมาณ23มั้งที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยถามเข้ามาว่า เชื้อเนี่ยเป็นเชื้ออะไรนะคะพี่ณวัฒน์ติดสายพันธุ์อินเดียนะคะ พี่ณวัฒน์ติดสายพันธุ์อินเดียสวัสดีค่ะขอให้บอสหายไวๆนะคะใช่แม่ขอให้บอสหายไวๆหนูแบบหนูเครียดแทนพี่ณวัฒน์ตอนนี้ก็คือบนม่วมแล้วไปบนที่นั่นเดี๋ยวพี่ณวัฒน์ออกมาพัชรพรต้องก็คือต้องทำตามที่ก็คือต้องไปแก้ <laughs> ก็ดิฉันบนไว้ไล่ทีมาร์กดิฉันบอกเลยค่ะ วันนี้ก็คือเหมือนที่บอกข้างต้นนะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะพี่ณวัฒน์บอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ณวัฒน์ด้วยโดยการที่สามารถกดไลค์เพจนะกดไลค์กดติดตามแกบอกว่ากดไลค์ให้แกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ดุพี่ณวัฒน์ไปว่ามันใช่เวลาที่จะมาเล่นอินเทอร์เน็ตไหม มันใช่เวลาไหมจ๊ะ เอาล่าสุดก็ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งวันใดหนูไม่ได้มาไลฟ์หรือว่าหายไปเลยก็ น่าจะโดนปลดหรือน่าจะประมาณนั้นแหละค่ะ แกก็บอกแกอยากคุยด้วยแต่ว่าแกเหนื่อยหนูก็บอกพี่พักผ่อนก่อนตอนนี้ก็ ใส่เขาเรียกอะไรนะใส่ออกซิเจนแบบเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เป็นมีถุงแต่ว่าพูดได้ค่ะแต่หมอแนะนำว่าให้พักผ่อนเยอะๆหมอบอกพี่ณวัฒน์ว่าให้พี่ณวัฒน์พักผ่อนเยอะๆซึ่งตอนนี้คือต้องแกบอกหนูว่าอาการข้างต้นคือแกไม่สามารถที่จะนอนหงายหน้าได้หมอต้องให้แบบต้องให้คว่ำหน้านอนนะคะซึ่งหนูก็เห็นมาแล้วเมื่อกี้ก็แบบโทรไลน์แบบเห็นหน้าเห็นตากันก็เห็นว่าพี่ณวัฒน์เป็นยังไงก็ สำหรับหนูนะ อาการพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับพัชรพรเพราะ พัชรพรไม่พอใจในสิ่งที่พี่ณวัฒน์อยู่ในโรงพยาบาลพอใจก็คือต่อเมื่อพี่ณวัฒน์ออกมาเดินได้ปกติออกมาเดินข้างนอกไม่มีเชื้อ นั่นคือสิ่งที่หนูพอใจถ้าใครถามหนู ว่าพี่ณวัฒน์เป็นยังไงจะตอบว่าไม่พอใจตั้งแต่วันแรก ไม่ได้พอใจตั้งแต่วันแรก เพราะไม่อยากให้ใครติด นะคะส่วนดราม่า ที่มีเรื่องอันนั่นที่ออกไปออกหลายช่องมากอีพวกที่อีหิวแสงมันก็นะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ติดมาจากพี่ณวัฒน์นะคะเพราะว่าทุกคนละสายพันธุ์กันพี่ณวัฒน์เป็นสายพันธุ์อินเดียส่วนคนที่ติดเข้าไปเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ไม่ได้สายพันธุ์เดียวกันนะคะทุกคนแล้วก็พี่ณวัฒน์เนี่ย หมอได้ทำการตรวจเชื้อจริงๆนะคะตอนที่พี่ณวัฒน์เนี่ยอยู่โรงพยาบาลนะคะว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยติดเชื้อจริงๆประมาณวันที่เท่าไหร่แต่ตอนนั้นตอนที่รู้ว่าก็คือพี่ณวัฒน์อยู่ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วซึ่งคุณหมอก็บอกมาว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยติดเชื้อประมาณวันที่24นะคะส่วนน้องคนหนึ่งที่อยู่ในกรณีของ ที่ประกวดอะค่ะเขาติดวันที่28คนละสายพันธุ์กันนะคะไม่สามารถข้ามสายพันธุ์ได้นะคะกรุณามีสตินิดนึงคนที่คิดจะปั่น นะคะ ต้องมีสตินิดนึงนะคะแล้วก็ ประมาณนั้นเลยแล้วก็พี่ณวัฒน์ก็ฝาก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพี่ณวัฒน์นะคะหนูก็แคปให้พี่ณวัฒน์แคปหมดเลยหนูบอกว่าหนูแคปหมดเลยแล้วก็หนูก็บอกว่าพี่ณวัฒน์ต้องพักผ่อนเยอะๆซึ่งตอนนี้แกก็พักผ่อนอยู่แต่หนูคิดว่าก็น่าจะอยู่ น่าจะนอนดูวิดีโออยู่นะคะ จริงๆแกเป็นคนแบบนั้นแหละจริงๆเลยถ้าใครคิดว่าพี่ณวัฒน์คือทำงานหนักมากตอนนี้คือต้องได้พัก อย่างจริงๆนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยโอ้โห 6,000 ให้เหลือ 7,000 เดี๋ยวจะ มี อัปเดตข่าวทรงข่าวสาร การเขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองนิดหน่อยถ้าใครจะบอกว่าพัชรพรปากลงปากแรงอะไรก็รับไม่ได้แนะนำค่ะไม่ต้องดูบล็อกไปเลยหนูบอกว่าหนูอยากอำลาตำแหน่งมากเพราะเนื่องจากว่าหนูไม่อยากทำให้คนด่าหรือว่าอะไรที่มองว่าเป็นนางงามแต่จริงแล้วว่าค่ะนางงามคือคนถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูหนูก็ย้ำอีกรอบว่านางงามคือคนนะคะนางงามคือคนหนูว่าหนูมงถูกเวลามาก หนูมงแล้วแบบเป็นไม้กันหมามากหนูบอกเลย หนูบอกให้ทุกคนรู้เลยแล้วหนูไม่มีทางที่จะมานั่งร้องไห้กับ คำด่าที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันจะอยู่ในจิตใจพัชรพรนะเพราะว่ามันไม่ได้ดูเลยค่ะหนูจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใจที่แบบว่าด่าลงไปแล้วหนูจะนั่งร้องทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งแบบนั้นไม่สามารถ เข้ามาอยู่ในหัวหนูได้แล้วก็อีกอย่างนึง หนูกำลังจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ณวัฒน์ อาการถ้าถามว่าหนักคือหนักไหมบอกเลยว่าหนัก บอกเลยนะคะว่าหนัก ขอให้พระคุ้มครองค่ะใช่ค่ะขอให้พระคุ้มครองพี่ณวัฒน์ค่ะ แป๊บนึงหนูเย็นมากเลย แต่หนูไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะยังกินหลับนอนเขาเรียกว่ายังกินหลับว่ายังกินอิ่มนอนหลับด่าคล่องเหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะทั้ง 7,200 คนเข้ามาแล้วนะคะ 7,300 คนหนูให้ขออนุญาตฝากกดไลค์เพจพี่ณวัฒน์นะคะณวัฒน์อิสระไกรศรีเป็นกำลังใจให้แกด้วยนะคะจะบอกว่าครึ่งบนหนูอะสวยมากเลยแต่ดูครึ่งล่างนะ นี่ยังเป็นผ้าคุณหนูอยู่ยังผูกอยู่กักตัวนะคะใช่หนูบอกพี่วัดว่ากักตัวนะคะเพราะหนูได้ทำการตักเตือนพี่ณวัฒน์มันเลิศหนูบอกพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่จะแบบมาแล้วก็แบบว่าจะคงจะคุยพี่ต้องตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือร่างกายของพี่ สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือร่างกายของพี่หนูรู้ว่าพี่อยากช่วยคนแต่พี่ต้องกลับมาคิดนิดนึงว่าตอนนี้ร่างกายพี่ต้องการที่จะพัก นะคะ ต้องให้หายให้ดีต้องให้หายให้ดีแล้วค่อยพัก มีอะไรอ่ะพี่วัดคุยกับหนูว่าน้ำใจเย็นๆนะพี่วัดบอกหนูคือหนูว่าร้อนรุ่มมากทำไมรู้ไหมหนูถึงได้โกรธบางคนบอกว่าหนูประจบประแจงพี่หนูว่าไม่ได้จบประแจงค่ะ หนูไม่ได้ประจบประแจงแต่สิ่งที่หนูเป็นคือพี่ณวัฒน์คือคนในครอบครัวเราไปเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวแกนครอบครัวพัชรพรคนที่ให้อนาคตพัชรพร ดังนั้นแล้วถ้าใครจะบอกว่าหนูประจบประแจงหนูไม่ได้สนใจ ถ้าคนในเอาง่ายๆถ้าคุณมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่แล้วมีคนมาพูดแบบนั้นกับคนในครอบครัวคุณคุณจะนั่งยิ้มเฉยๆโดยที่คุณไม่พูดอะไรหรอเป็นไปไม่ได้พัชรพรไม่ใช่คนแบบนั้นหนูไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นมาเลยแล้วใครจะบอกว่าพัชรพรเป็นตลาดล่าง เป็นคนตลาดล่างค่ะ เป็นคนตลาดล่าง เป็นคนตลาดล่างจริงๆแล้วก็ไม่เป็นคนที่ยอมรับตัวเองว่าเป็นคนตลาดล่าง หมอบอกว่าช่วงนี้พี่ณวัฒน์จะอาการค่อนข้างหนักเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในวีคแรก อยู่ในช่วงวีคแรกหนูเป็นกำลังใจให้พี่วัดอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่วัด นะคะถึงพี่วัดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะถึงพี่ณวัฒน์แน่นอนคนที่ส่งกำลังใจมาหนูพยายามจะแคปแล้วก็ส่งให้พี่วัดแต่หนูบอกว่าพี่ไม่ต้องโทรหาหนูแล้วนะ บอกว่าพี่ไม่ต้องโทรเพราะเรากลัวว่าถ้าพี่ณวัฒน์พูดเยอะๆแล้วกลัวแกจะไม่มีแรงเพราะเนื่องจากว่าใส่เขาเรียกออกซิเจนแรงออกซิเจนความดันสูงต้องย้ายห้อง นะคะต้องย้ายห้อง จากชั้นที่แกเคยอยู่ที่ทุกคนเห็นนะคะเป็นห้องเป็นชั้นประมาณ20กว่า23ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะเป็นชั้น23เป็นชั้น23เป็นชั้นที่ออกซิเจนแรงดันสูง แล้วก็ตอนนี้รักษาในเขาเรียกว่าให้พลาสมา ให้พลาสมานะคะ ดังนั้นแล้วว่าอยู่ในมือหมอหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้คิดอย่างอื่นหนูรอพี่ออกมาอย่างเดียวหนูรอพี่ออกมาแล้วก็ช่วยเหลือตอนนี้แคมเปญในหัวพี่วัดอะมีเยอะมากหนูจะบอกว่าแคมเปญที่จะออกโครงการที่จะออกมาช่วยอะมีเยอะมากใครที่ไม่ชอบแล้วหาว่าเราเนี่ยพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรกรุณาเปิดอินเทอร์เน็ตนี่พยายามจะพูดเพราะๆนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นเพจตัวเองกรุณา เข้า search เข้าไปแล้วดูว่าเราทำอะไรบ้าง ด่าได้ค่ะติได้ค่ะทำอะไรก็ได้ค่ะแต่กรุณารู้ข้อมูลที่มันแท้จริงเพราะเวลาที่เขาสวนกลับจะได้ไม่น่าแตกเพราะเวลาที่พัชรพรสวนกลับพัชรพรถือค้อนค่ะถือมีดค่ะจะบอกเลย